Take to the sky. You take to the sky.
เรามาดูข้อต่อไปครับ เขาบอกว่าถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตโดยประมาณของ เด็กกลุ่มนี้เท่ากับ 9.38 แล้วจำนวนเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 9 ปีจะมีจำนวนอยู่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นวิชาสถิติเนาะ นะครับสิ่งที่น้องต้องรู้ก็คือความถี่สัมพัทธ์คืออะไรนะความถี่สัมพัทธ์คือเทียบให้เป็นร้อยละหรือให้เป็น1นะจริงๆแล้วเนี่ยความถี่สัมพัทธ์คือรวมกันได้1นะถ้าคิดเป็นร้อยละก็คือรวมกันได้ 100% ทีนี้น้องเนี่ยเท่าที่เขียนมาน้องคิดมากเลยอะ น้องแบบก้าวไกลอะ ถ้าดูวิธีที่น้องทำนะ น้องไปคิดแบบอย่างเงี้ยอันนี้เอาต้นฉบับที่เขาลอกมาจากของน้องนะครับ แล้วไปนั่งคิดเลยว่าแล้วความถี่เนี่ยมันต้องมานั่ง หาเป็น .12 แล้วอันเนี้ยอุตส่าห์ไปคิดเป็น a ลบ .12 ก็เป็นความปรารถนาดีเป็นความก้าวกระโดดของน้องนะครับน้องไปเข้าใจว่านี่คือความถี่สะสมสัมพัทธ์ ถ้าสะสมสัมพัทธ์อ่ะ a เนี่ยมันคือรวม2ช่อง .48 คือรวม3ช่องเพราะฉะนั้นถ้าจะหาช่องที่3น้องเก่งมากเลยก็เอา .48 ไปลบ a แต่น้องต้องดูครับว่าโจทย์เนี่ยมันให้อะไรมาโจทย์มาให้มาเป็นความถี่สัมพัทธ์ไม่ใช่ความถี่สะสมสัมพัทธ์ถ้าน้องเป็นถ้าตรงนี้โจทย์มันเขียนมาว่าเป็นความถี่สะสมสัมพัทธ์นะครับน้องต้องมาหาความถี่สัมพัทธ์โดยความถี่สัมพัทธ์น้องต้องเอา3ชั้นมาลบ2ชั้นก็จะเหลือชั้นที่3ถูกต้อง เอา2ชั้นก็คือ a ลบด้วย1ชั้นก็จะได้ a ลบ .12 ถูกต้องแล้วเอา4ชั้นมาลบด้วย3ชั้นนะครับเพราะมันสะสมนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกต้องแต่ไม่ใช่ครับเพราะว่าโจทย์ข้อนี้มันเป็นความถี่สัมพัทธ์อยู่แล้วน้องไม่ต้องไปนั่งลบกันนะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้มันจะง่ายกว่าที่น้องคิดนะครับก็คือ มันเป็นความถี่สัมพัทธ์อยู่แล้วนะและความถี่สัมพัทธ์เนี่ยสิ่งที่น้องต้องรู้ก็คือเวลารวมกันทั้งหมดมันจะได้1ครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็ทำเก่งนะครับว่าแสดงว่าอันนี้คือความถี่ นะแล้วก็ถือซะว่าความถี่รวมกันทั้งหมดเนี่ยมันต้องได้1นะแล้วก็ขณะเดียวกัน x เนี่ยน้องก็จะรู้ว่าถ้าตรงนี้3ถึง5ก็แปลว่าค่าเฉลี่ยตรงกลางคือ4 6กับ8 6ถึง8นะครับก็ตัวกลางก็คือ7นะครับ6บวก8ส่วน2ก็ได้7 9กับ11ตรงกลางก็เป็น10ใช่ไหมครับ12ก็ถึง14ตรงกลางก็เป็น13นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรของเราว่าอะไรครับ x bar เท่ากับอะไร sigma fx ส่วนด้วย n ทีนี้พอเป็นตารางที่มันเป็นสัมพัทธ์เนี่ยตัวนี้ก็คือ1ทีนี้อันนี้คือ f อันนี้คือ x เนี่ย แสดงว่า fx คืออะไร นะ เราก็จะได้อย่างนี้ครับ Fx ก็ง่ายๆเลย4คูณจุด12ก็เท่าไหร่ครับจุด48 7คูณ a ก็ได้ 7a 10คูณจุด48นี่ยังดีให้เอา10มาคูณนะเนี่ยก็ได้ 4.8 b คูณ13ก็เป็น 13b 13b นะครับ 13b เอาละครับแสดงว่าไงฮะสิ่งที่โจทย์บอกเราก็คือซิกมา fx ก็คืออะไรก็คือเอาจุด48มาบวกกับอะไรมั่ง บวกกับ 7a บวกกับ 4.8 แล้วบวกกับ 13b ถูกไหมครับ ตัวนี้โจทย์สั่งว่าอะไรฮะค่าเฉลี่ยเท่ากับ 9.38 ก็ไม่ยากก็ไม่ยาก ก็อะไรฮะอันนี้ก็ 4.8 บวกกับจุด48 สองตัวนี้ก็รวมกันก็เป็นเท่าไหร่ ตัวนี้ กับตัวนี้ สองตัวรวมกันก็เป็น 5.28 ใช่ไหมฮะ 5.28 เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่าแสดงว่า 7a เพราะ1คูณขึ้นมาก็ได้ตัวเดิมถูกไหม 7a บวก พี่ขอยกขึ้นมาแล้วนะ โอเค ก็แสดงว่าอะไรครับ 7a บวก 13b ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ 9.38 ลบ 5.28 ก็คือเหลือเท่าไหร่เหลือ 4.1 อย่างน้อยเวลาลบกันแล้วตัวเลขมันเหลือไม่มากตัวนักก็รู้สึกใจชื้นนะครับ แล้วไงต่อ เก่งมาก สิ่งที่คิดต่อก็คืออะไรถ้าเรามีสมการเดียวแล้วเรามี2ตัวแปรคือ a กับ b มันก็แก้ไม่ได้ถูกป่ะก็ต้องหาอีกหนึ่งสมการหนึ่งสมการคืออะไรอ่ะก็คือพวกนี้ไง พวกเนี้ย 0.12 ความถี่ในชั้นนี้บวก a บวก 0.48 บวก b ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ1เนี่ยก็อยากจะบอกน้องนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คืออะไรถ้ามันเป็นความถี่สะสมสัมพัทธ์อย่างที่น้องคิดนะ ชั้นสูงสุดไม่ต้องไปหาเลยเพราะมันคือ1นะครับสะสมสูงสุดก็คือ1นะ งั้นตรงนี้รวมกันต้องได้1ก็จัดรูปนิดนึงแล้วกันนะก็2ตัวนี้รวมกันได้เท่าไหร่ 0.12 กับ 0.48 2ตัวนี้รวมกันได้เท่าไหร่ฮะก็รวมกันได้ 0.6 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ย้าย 0.6 ไปแล้วกันเนาะก็กลายเป็นเท่าไหร่ฮะ a บวก b ก็จะเท่ากับ1ลบด้วย 0.6 ก็จะเท่ากับ 0.4 นะอันนี้ก็คือสมการที่2เพราะฉะนั้นเรามี2สมการอย่างนี้เนี่ยนะถ้าจะแก้แล้ววิธีหาคืออะไรฮะเขาบอกว่าจำนวนเด็กที่มีอายุน้อยกว่า9ปีมีร้อยละเท่าไหร่น้อยกว่า9ปีก็2ชั้นนี้ถูกปะงั้นเราก็ต้องหา a นะจะหา a ก็เอาไงดี ก็เอาสมการที่2คูณ13เลยแล้วกันเนาะ เวลาเราเตรียมแผนไว้ไปหักกัน2สมการมาหักกัน b จะได้หายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคูณ13ก็กลายเป็นอะไร 13a บวก 13b ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ฮะ13คูณด้วยจุด4ก็13 4ก็เป็น52นะครับ ใช่ไหมนะก็เป็น 5.2 อันนี้ก็คือสมการที่3กันแล้วกันเพราะฉะนั้นเราก็เอาไงต่อฮะ เราก็เอาสมการที่3ลบด้วยสมการที่1ใช่ไหม3ลบ1ก็ได้เท่าไหร่ครับก็ตัวนี้กับตัวนี้ก็หายกันไป ใช่ไหม 13a ลบ 7a เหลือกี่ a ฮะ13ลบ7ก็เหลือ 6a ทันนะ เท่ากับอะไรฮะ 5.2 ลบ 4.1 นะ ถ้าใครยังดูไม่ทันนะ เรากำลังบอกว่าอะไรฮะเอาสมการที่3ลบด้วยสมการที่1ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้น 13b 13b นะตัดกันไปแล้ว ใช่ไหมครับก็เหลืออะไรฮะ 13a ลบ 7a หรือ 6a อันนี้ก็เป็น 5.2 ลบ 4.1 ก็จะได้เท่าไหร่ฮะได้ 1.1 เพราะฉะนั้น a เท่ากับเท่าไหร่ a ก็จะเท่ากับ 1.1 ส่วน 6 1.1 ส่วน 6 ก็ได้เท่าไหร่ฮะก็6 1 6ก็เหลือ 5 ก็ 6 8 48 ก็เหลือ 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ว่าไงครับเราก็จะได้ว่า คำตอบก็คือเขาถามว่าร้อยละเท่าไหร่ใช่ไหมครับเรารู้แล้วว่ากลับมาตรงนี้นะเรารู้แล้วว่า a เนี่ยมันก็คือเท่าไหร่ครับ 0.1833 นะเพราะฉะนั้นถ้ารวมกัน2ชั้นก็กลายเป็นเท่าไหร่ฮะ2ชั้นนี้ รวมกันก็จะได้ 0.30 นะถ้าเผื่อจะคิดทศนิยมต่อก็ 33งั้นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณด้วย100ก็คือ 30% จบแล้วครับ นะงั้นถามว่าร้อยละเท่าไหร่ก็ร้อยละ 30.33 ทันไหมครับงั้นหลักความคิดก็คืออะไรฮะน้องพูดถูกนะก็คือหาค่าเฉลี่ยหาค่าเฉลี่ยก็เป็นซิกมา fx ส่วน n นะก็คูณกันเข้ามานะครับโดยที่ถ้าเผื่อว่าเป็นความถี่สัมพัทธ์แสดงว่ารวมกันได้1นะก็แก้สมการไปนะตรงนี้ก็ได้สมการที่1ก็ย้ายข้างไอ้ 5.28 ย้ายไปนะเสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูว่ารวมกันทั้งหมดตรงนี้ต้องได้1พอรวมกันทั้งหมดตรงนี้ได้1เราก็แก้สมการก็เซตสมการที่2ได้นะครับแล้วก็มาแก้2สมการ2ตัวแปรก็จะได้คำตอบหาค่า a ได้พอได้ค่า a เป็นจุด18ก็เอามารวมกับจุด12ก็ได้จุด3ก็คือ 30% ครับ
Take to the sky. You take to the sky. Only to the sky. You take to the sky.